กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องส่องพระเหรียญนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มีเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญปั๊มปี สองพันห้าร้อยสาม นะ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
เหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนหลังปีอ่าปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตเยอะ นะครับเป็นหลักหมื่นเหมือนกัน นะเท่าที่พบเจอก็มีอยู่ สองสาม บล็อกพิมพ์นะครับมีทั้งทองแดง นิกเกิลบลอนเงินนะครับทั้งสามบล็อกเนี่ยมีบลอนเงินหมดเลยนะมีลงยาเหมือนกันหมด นะ และสีรมดำ นะครับถ้าเป็นหลวงพ่อแดง นะ ในปี สองห้าศูนย์สาม เป็นบล็อกพิมพ์นี้เพื่อนสังเกตดูได้เลยสีรมดำจะเป็นตัวเดียวทั้งหมดนะครับจะไม่เหมือนกับสีรมดำของเซียนนะ นะครับสีรมดำของเซียนจะเป็นสีน้ำยาเคมีนะครับที่ใช้รูปแบบการแช่รมดำเย็น เขาแช่นะครับเป็นน้ำยารมดำที่ละลายน้ำ น้ำผสมน้ำแล้วเอาเหรียญลงไปแช่มันก็ดำเลยนะครับ มันจะแตกต่างกับสีรมดำนะในเหรียญหลวงพ่อแดงที่ถูกต้องจริงๆ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเอกลักษณ์ของสีจะออกดำด้านๆเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมแล้วเหรียญก็จะมีความคมชัด บล็อกพิมพ์นี้เป็นบล็อกพิมพ์ที่หนึ่งนะครับสวยงามมาก ก็เป็นเหรียญของ อ่า เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ คลิปนี้ก็เหรียญหลวงพ่อแดงนะ เหรียญนี้นะครับก็เปิดอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับ แปดหมื่น นะถ้าท่านใดสนใจ นะครับไม่จำเป็นต้องหลักล้านนะครับเพราะว่าเหรียญก็สร้างไว้เยอะ นะครับมีตั้งหลายเนื้อ มีตั้งสามพิมพ์ นะสนใจก็ โทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ถ้าเพื่อนได้รับชมนะครับไม่ว่าคลิปไหนก็แล้วแต่ท่านต้องแคปรูปหน้าจอไว้ด้วยนะ นะครับไม่ฉะนั้นท่านโทรมาถามผมเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ได้เพราะว่าเหรียญหลวงพ่อแดงผมก็ลงไป เยอะนะ ทุกเหรียญนะ นะครับท่านต้อง จำด้วยว่าท่านดูนะคลิปนั้นลงไปกี่เดือนแล้วบางทีขายออกไปแล้วก็มี นะ บางทีท่านไม่ได้เซฟภาพเซฟอ่า จำคลิปเอาไว้ว่าดูวันที่เท่าไหร่ นะลงไปกี่เดือนแล้ว ผมก็ไม่สามารถทราบได้นะครับนะท่านต้องเซฟภาพหน้าจอไว้ด้วยนะแล้วก็ทักมาที่ช่องทางไลน์ผมจะได้เข้าไปดูประวัติให้นะ ว่าเป็นของใครอยู่คลิปไหน นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะในช่องก็ลงไปหลายเหรียญแล้วเหมือนกัน นะครับเมื่อหลายเหรียญแล้ว นะทุกเหรียญก็จะมีรายละเอียดที่เหมือนกัน นะครับใกล้เคียงกันทั้งหมด เหรียญนี้ถือว่าสวยงามนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้ผ่านสภาพการใช้เลย นะเป็นเหรียญที่สมบูรณ์สวยงามอยู่นะ นะครับนี่คือบล็อกที่หนึ่ง เนี่ยสวยนะครับเพื่อนเห็นไหมสมบูรณ์นะครับ นะไม่มีร่องรอยการสึกให้เห็นเลยเพราะว่าเหรียญไม่ได้ใช้ แล้วเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยนะครับดีอย่างหนึ่งนะสนิมออกไซด์เนี่ยขึ้นช้ากว่าพวกทองแดงเปลือย นะเพราะว่าสีรมดำมันช่วยป้องกันนะครับสนิมได้ด้วย เนี่ยคือเหรียญแท้นะครับที่สร้างในปีสองห้าศูนย์สามจริง และออกจากวัดจริงๆผ่านการปลุกเสกผ่านพิธีกรรมจริงๆที่ถูกต้องนะครับที่ครูบาอาจารย์สร้างเอาไว้ นะ หลักการดูเหรียญมันไม่ยากนะครับเดือนนะพระเหรียญผลเลยว่าง่ายมาก เราต้องเข้าใจว่ายุคนี้เขาสร้างยังไง นะครับ สองห้าศูนย์สามมันอยู่ในยุคไหน มันมีแค่สองยุคนะครับเหรียญปั๊มแผ่นรีด ยุคงานมือกับยุคงานเครื่องผสมมือ นะครับ ปัจจุบันนี้เป็นใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ผสมกับมือ เนี่ยมันมีแค่สองยุคนะฮะ ถ้าท่านไปเอา เหรียญถอดแล้วมาบอกว่าเป็นยุคสองห้าศูนย์สาม มันไม่ใช่มันผิดยุคนะครับ งานถอดมันเกิดในยุคอุตสาหกรรมโรงงานนะครับในยุคนี้ยังไม่มีรูปแบบงานถอดซิลิโคนเลย ยังไม่เกิดนะครับอุตสาหกรรมนี้ยังไม่มี การลอกพิมพ์เนี่ย นะ ใครจะสร้างเหรียญปั๊มมันต้องเป็นบล็อกแกะด้วยมือเท่านั้นนะครับถึงจะขึ้นรูปมาปั๊มเหรียญได้ นะแต่ ในหนังสือพระของสายเซียนสายห้างที่นำมาชี้ตำหนิกันอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นงานถอดที่ทำเก๊ขึ้นยุคหลัง นะครับมันไม่สอดคล้องกับยุคที่เขาผลิตเหรียญ เนี่ยปีสองห้าศูนย์สามในยุคนี้นะครับมันยังไม่มีเครื่องแกะเลย นะยังไม่มีพวกงานซิลิโคนเลย เข้าใจไหมฮะ เนี่ยมันเป็นงานแกะมือทั้งหมดสองห้าศูนย์สามเนี่ย แม้แต่บล็อกสองบล็อกสามก็ยังแกะทั้งเหรียญเหมือนกัน นะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะ ไม่ใช่บ้าบอแต่ตำหนิอย่างเดียว เนี่ยเหมือนเหรียญหลังปีสองพันห้าร้อยเนี่ยนะครับเพื่อนจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องแพงเป็นแสนเป็นล้านหรอกนะครับเพราะว่าเหรียญเขาผลิตเยอะ นะ อ่าถ้าเป็นเหรียญในยุคหลวงปู่สุขหลวงพ่อกันนะ เหรียญยุคแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับในยุคสมัยก่อนเขาผลิตไม่เยอะ นะเหรียญเหล่านั้นน่ะ เป็นวัตถุโบราณไปแล้วหลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยมพวกเนี้ยนะครับ อันนั้นน่ะตั้งราคาแพงได้เพราะมันหายากแล้ว นะครับ แล้วก็สร้างน้อย แต่สำหรับเหรียญนะเหมือนหลังปีสองพันห้าร้อยเนี่ยหลวงปู่ฟั่นอย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ย เซียนมันปั่นราคาไปเป็นล้านนะครับทั้งที่เหรียญเนี่ยสร้างไว้ตั้งเยอะแยะ นะครับ ผมถามว่าเปิดหลักล้านเนี่ยนะ มันหาคนเช่ายากนะครับเมื่อเราพูดถึงหลักความเป็นจริงนะ พระราคาเป็นล้านเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าจะ อ่าปล่อยเช่าได้ง่าย นะ เต็มที่ที่ผมปล่อยในช่องเนี่ยนะครับมีอยู่สองสามเหรียญเองที่ปล่อยได้เป็นแสนนะ ที่เหลือก็เป็นหลักหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่น สองเหรียญสี่หมื่นสองเหรียญห้าหมื่นก็มี นะครับ ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญหลวงปู่ไข่ นะ พวกนี้ท่านตั้งราคา หลักแสนก็ตั้งได้ นะครับ แต่เหรียญหลวงปู่สุขเนี้ยเพราะว่าเหรียญหายากแต่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของพระนะครับผมไม่ได้เป็นคนกำหนด นะบางคนก็เปิดมาสองเหรียญห้าหมื่น นะสองเหรียญเจ็ดหมื่น อันนั้นเจ้าของพระก็ตั้งมาเองนะครับก็ต้องการที่จะใช้ตังค์อ่ะ นะ เปิดไม่แพงก็ปล่อยเช่าได้เร็ว เราต้องเข้าใจระบบเหรียญสายวิทย์ก่อนนะครับเราเพิ่งกลับมาเร่งประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย นะสามปีสี่ปีที่ผ่านมานี่เองที่มีการตรวจสอบด้วยเครื่องเซมโอลิมปัสนะครับ ที่มีการขึ้นกล้องอธิบายที่จริงอะรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ผมก็ศึกษามานานแล้วนะและเราเข้าใจด้วยนะครับผมทำงานปั๊มงานพิมพ์พวกนี้มาก่อน แตกต่างที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ไปศึกษาเหรียญไม่ได้เก็บสะสมเหรียญโดยโดยตรงนะ ผมไปศึกษาพระนดินนะครับพระอ่าสมเด็จ ก็คือศึกษาเนี่ย เนื้อผงเป็นหลัก นะครับ แต่พระเหรียญเนี่ยนะพอเรามาหันมาศึกษาจริงๆจังๆนะครับนะโดยการวิเคราะห์ด้วย อ่าเทคโนโลยีนะครับในการตรวจโลหะธาตุ และเราก็มีกล้องกำลังขยายที่ดีๆนะครับในงานดูในการศึกษางานพิมพ์ นะ เนี่ยพอศึกษางานพิมพ์เนี่ยนะครับด้วยรูปแบบการผลิตเนี่ยเหรียญปั๊มมันมีอยู่แค่สองยุคนะครับคือยุคงานมือกับยุคงานเครื่องผสมมือ ถ้าเป็นงานถอด ซิลิโคนเป็นงานถอดฟอสปาร์คเป็นพวกงานฉีดปลอมทั้งหมด เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ พวกนี้คืองานปลอมนะครับคืองานลอกพิมพ์ ไม่ว่าออกมากี่บล็อกนะครับของเซียนก็เป็นงานถอดเป็นงานลอกพิมพ์ทั้งนั้นนะครับเหรียญก็แดง แล้วมันจะแท้ได้ไงล่ะ เนี่ยคือหลักการง่าย นะครับไม่ต้องไปพูดถึงแม่พิมพ์ แม่พิมพ์เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับปัจจุบันเนี้ย นะ เราไม่เคยอ้างแม่พิมพ์นะครับเพราะแม่พิมพ์มันไม่มีอยู่ไงครับ คำว่าตำหนิในพิมพ์เนี่ยนะครับเมื่อไม่มีแม่พิมพ์เนี่ยไม่ต้องยกมาอ้างนะ เป็นเรื่องอุปโลก พระรอดพันปีมึงก็อ้างกันแต่ตำหนิในพิมพ์อีกนะฮะเห็นไหมครับ ไอ้พวกสายตระกูลท่าทั้งหลายเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเชื่อถืออะไรไม่ได้เป็นเรื่องอุปโลกเป็นเรื่องกำหนดของแขกกลุ่มคน นะมึงตั้งกันขึ้นมาเองอ่ะ กูมีแบบนี้กูก็จะบอกว่าของกูแท้แบบนี้แต่ของเราไม่ใช่นะครับเพื่อนเราพูดถึงรูปแบบการผลิต นะครับแล้วก็ตรวจโลหะนะมันสอดคล้องนะครับพวกโลหะพวกนี้โลหะนำเข้า นะทั้งนิกเกิลทั้งบรอนซ์เงินเห็นไหม หลวงพ่อแดงก็มีบรอนซ์เงินปู่ฝั้นก็มี นะหลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยก็มีศูนย์แปดก็มีเห็นไหม เพราะโลหะพวกนี้มันผลิตอยู่ในยุคเดียวกัน แล้วทำไมพระเซียน ทองแดงรมดำเนี่ยนะครับปีสองห้าศูนย์สามเนี่ย ของมึงทำไมเป็นรมดำที่เป็นเคมีแล้วอ่ะ ทำไมเป็นสีรมดำที่เป็นรมดำแช่น้ำยา แช่น้ำยานะครับผมทำอุตสาหกรรมจิวเวลรี่เนี่ยนะครับมันเพิ่งเข้ามายุคหลังนะ นะครับ ไอ้พวกแช่เนี่ย มันไม่ใช่เผาแล้วรมดำร้อนนะมันคนละรูปแบบ เนี่ยเราต้องถ้าเราไม่ศึกษานะครับเราก็ไม่รู้เรื่องเราไม่เข้าใจไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆเทียบได้เลยนะ ถ้ามีรายละเอียดตรงตามนี้นะครับมันไม่พลาดเลย ไองานฟอสปาร์คที่ว่าดีที่สุดนะครับในการถอดพิมพ์เนี่ย ยังไงมันก็ทำได้ไม่เหมือน เพื่อนๆเข้าใจไหมครับไม่เหมือน รูปแบบคนละรูปแบบเลยอันนี้มันรีดนะครับแล้วก็ปั๊ม อันโน้นไม่ได้รีดไม่ได้ปั๊มเลยนะครับฟอสปาร์คละลายแบบไฟฟ้าเลย นะถอดแบบไฟฟ้ารูปแบบการถอด นะถอดได้ถึงเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็ถอดติดนะแต่ถ้าเป็นงานซิลิโคนมันถอดไม่ติด งานซิลิโคนเป็นแบบไหนก็แบบของเหรียญเซียนไงอันนั้นแหละคืองานถอดแบบซิลิโคน แต่ปัจจุบันในการ ถอดพิมพ์ลอกพิมพ์เนี่ยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยขึ้น เมื่อก่อนเหรียญสายวิทย์พวกนี้นะครับไม่มีงานปลอมเลย นะครับถ้าย้อนไปห้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยมีแต่เหรียญแท้ทั้งนั้น อาจจะโดนขายเหมาหลุดเหมามาจากชาวบ้านทั่วไปนะครับเพราะเซียนตีเกนี่ นะเซียนบอกว่าเป็นเหรียญย้อนยุคแบบนี้ปลอมแบบนี้เก๊ทำใหม่ ท่านก็เชื่อเซียนนะครับท่านก็ขายเหมาหมุนเวียนกันไปเรื่อยนะ ผมบอกได้เลยนะครับเหรียญแบบนี้ไม่ได้เป็นเหรียญย้อนยุคนะคำว่าย้อนยุคเนี่ยมันต้องแกะด้วยเครื่อง นะครับ ปัจจุบันเป็นงานเครื่อง แต่เหรียญพวกนี้อยู่ในยุคงานมือนะฮะ เห็นไหมรายละเอียดการแกะเหรียญปู่สุขเหรียญพ่อกันนะครับเหรียญพ่อจัดจงคงหยีสเกลเดียวทั้งหมด ร่องรอยรูปแบบการผลิตการแกะเหมือนกันหมด เพราะมันอยู่ในยุคงานมือนะครับ เหรียญปั๊มแผ่นรีด เห็นไหม แผ่นนี้รีดมาเรียบนะแล้วก็มาปั๊มกระแทกอีกมันจะไม่มีขี้กาก นะครับมีแต่ร่องรอยของงานพิมพ์ หรือจะปั๊มไปเรื่อยๆบล็อกพิมพ์มันแตกนะครับมันก็เป็นร่องรอยการสึกของในพิมพ์ นะ เนี่ยเพื่อนดูนะ เดี๋ยวผมจะลงไปที่กำลังสองร้อยเท่านะ ให้ได้เห็นรายละเอียดที่ชัดๆอ่ะ เหรียญนี้นะครับท่านใดสนใจนะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์สวยงามอยู่นะครับเพื่อน นะเอาไปเลี่ยมกรอบทองขึ้นคอได้เลยนะ จะต่อรองราคาเท่าไหร่นะครับก็ ทักมาได้เลยนะ ต่อเท่าไหร่ผมจะบอกเจ้าของผ้าให้นะ มาดูที่บล็อกหน้าเห็นไหม นี่ ดูความคมชัดนะครับ ของหน้าตา เห็นไหมเนื้อทองแดงรมดำนะครับบล็อกแรกทุกเหรียญจะใกล้เคียงกันทั้งหมด นะครับจะใกล้เคียงกัน เม็ดตาปากจมูก นะ เห็นไหมร่องรอย การแกะต่างๆมันมีให้เห็นหมดร่องรอยของแท่งเหล็ก เห็นไหมดูที่เส้นริมฝีปากนะครับเนี่ย ถ้าเราพูดถึงคำว่าแกะนะครับมันต้องมีสเกลร่องรอยให้เห็น ที่เรียกว่าแกะจริงๆร่องรอยของอะไรร่องรอยของเหล็กแต่งพิมพ์ไง นะฮะที่เขาใช้ตอกใช้จิกใช้แต่งขึ้นรูปเนี่ย นะครับเนี่ยมันเป็น ร่องรอยของงานพิมพ์ที่มาจากรูปแบบการผลิตที่ถูกต้อง เห็นนะสเกลเนี่ยเส้นรอยคู่เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราดูให้ดีเหมือนกับการวาดภาพนะครับเหมือนกับงานแกะสลักไม้ นะฮะแตกต่างที่งานพิมพ์เนี่ยนะครับก็แกะแกะลงในเหล็กนะครับ เนี่ยรอยจิก รอยคูดที่เกิดจากหน้าเหล็กแท่งเหล็กเห็นไหมมันจะเป็นเสี้ยนรอยจิกรอยแต่งอยู่ เส้นเหล่านี้อย่างที่ผมอธิบายตั้งแต่ทีแรกนะครับ ในเหรียญที่ปั๊มก่อนปั๊มหลังนะครับหรือปั๊มไปเรื่อยแล้วพิมพ์มันเกิดสึก ตื้นไปเส้นอาจจะติดไม่คมชัดเท่ากันทุกเหรียญ นะครับ ถ้าเหรียญในวาระนั้นสร้างจำนวนเยอะๆเช่น หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ พิมพ์มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันสึกได้ มันตื้นได้นะครับ แต่ถ้าเหรียญปั๊ม สี่พัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญเนี่ยนะครับนะรายละเอียดก็จะใกล้เคียงกัน นะใกล้เคียงกันทั้งหมดแหละ ดูที่เส้นคอเห็นนะ เส้นคอเอ็นคอมันต้องมีเส้นเกินใช่ไหม เนี่ยรอยจิกซ้อน คอหอยเนี่ยไหม สเกล อ่าริ้วจีวรต้องมีเส้นรอยขูดด้านข้าง เห็นไหมฮะรอยขูดเหล่านี้มันร่องรอยหน้าเหล็กชัดเจนเพื่อดูนี่เห็นไหมรอยจิก เนี่ยร่องรอยของแท่งเหล็กนะครับ เนี่ยเกิดจากการขึ้นด้วยมือจิกด้วยมือแต่งด้วยมือทั้งหมด เพราะเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับดอกสว่านมันหมุนมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแบบนี้คือหน้าเหล็ก เหล็กแต่งเหล็กจิกนะครับนะเขาเรียกว่าเหล็กแกะพิมพ์ เนี่ยมันเพื่อดูสิ เห็นไหม สเกลเส้นต่างๆอ่าดูขอบเห็นไหม นี่ เส้นพลาดเส้นเกินเห็นไหม ไล่มาตั้งแต่เนี่ยนะตัวหนังสือเส้นบนเส้น ดูความคมชัดเห็นไหม เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับก็ยังเป็นรูปแบบงานแกะแบบเส้นบนเส้น นะครับ เนี่ยนะ อ่าที่แถวตัวหนังสือด้านล่างนะครับพื้นเหรียญ นะแถวพื้นเหรียญตรงนี้ เนี่ยก็ต้องมีเส้นนะครับเนี่ยเส้นเสี้ยนเล็กๆรอยขูดนะที่พื้นเหรียญนะ นี่รอยขูดระหว่างตัวหนังสือเนี่ยนะที่พื้นเหรียญจะมีเส้นอยู่ นะฮะ ไล่ตั้งแต่นี่เห็นไหมจะมีเส้นรอยขูดรอยขูดนี่อยู่ นี่ เนี่ยจะมีแนวเส้นอยู่นะ เส้นผม ทั้งสามบล็อกแม่พิมพ์นะครับถ้าที่ผมเคยเจอเส้นผมมีทุกบล็อกนะบล็อกหนึ่งนี่จะคมชัดที่สุด เห็นไหม เหรียญหลวงพ่อแดงไม่ได้เป็นเหรียญหัวโล้นนะ นะครับไม่ได้เป็นเหรียญหัวโล้นนะเหรียญเขาแกะมามีเส้นผมคมชัดสวยงามนะครับเห็นนะสเกลเส้น เนี่ย ถ้าเป็นเหรียญหัวโล้นตาบอดนะครับวางได้เลย นะฮะเก๊แน่นอนอ่าเส้นแตกที่ตรงพื้นเหรียญด้านบนศีรษะเห็นไหม เส้นนี้ เส้นรางรถไฟ นี่ เห็นไหมครับ ติดคมชัดนะครับ ของเหรียญถอดไปขูดด้วยสองจิ้ง นะนั่นแหละคือจุดจ่ายตังเขา นะครับ นั้นเพื่อนดูสิครับเทียบดูว่าเหรียญใครสวยกว่านะความสวยงาม นะ ทั้งรูปแบบ นะครับ ความคมชัดสวยงามรูปแบบงานพิมพ์ แบบไหนที่มันผลิตมาอย่างถูกต้องนะครับไปถามช่างแกะที่ไหนก็ได้นะ ช่างเปิดพิมพ์ นะครับ เอาไปเทียบกับเหรียญพวกเซียนเนี่ยนะช่างจะตอบได้เลยว่าไอเหรียญนี้ถอดนะครับลอกพิมพ์ นะ รอยย่นเห็นไหม รอยย่นนี่ก็เห็นรอยแกะชัดเจนเพื่อนดูดิรอยย่นที่ตรงหน้าผากเห็นไหม ของเซียนเนี่ยไม่ติดเลยนะครับตรงนี้เห็นไหม มันอยู่ในยุคนูนสูงแล้วนะครับเหรียญปั๊มหลังปีสองพันห้าร้อยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นลายเส้นอะไรต่างๆมันจะเส้นใหญ่คมขึ้นชัดขึ้น นะครับแกะนะสวยงามขึ้น อ่ามาดูที่ตัวเลข เนี่ย สองห้าศูนย์สามมันก็ดูนะครับเห็นไหมเลขสอง เนี่ยเหรียญเนี่ยเลี่ยมพลาสติกมาอย่างดีนะครับผมมากระเทาะออกเอง นะ ไม่งั้นถ่ายไม่เห็น นะครับดูที่บนเลขห้าตรงนี้จะมีเส้นนะฮะร่องรอยการแกะพาดอยู่หนึ่งเส้น ตัวหนังสือเลขศูนย์นะอ่าเลขศูนย์เนี่ยนะจะต้องแกะเป็นเส้นบนเส้นนะครับเลขสามก็เหมือนกัน เลขสามสังเกตดูนะ จะมีติ่งแหลมนะครับปลายจะมีติ่งแหลมบล็อกแรกนะนี่บล็อกแรก เห็นไหม เส้นเสี้ยนพื้นเหรียญนะตรงนี้ เนี่ยจะมีรอยขูดอยู่นะครับ เนี่ยแนวเนี้ย เนี่ย สเกลเส้นเราเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่าต่อมามาดูที่อายุ เพื่อนๆดูบ่อยๆเนี่ยนะครับท่านน่าจะจำรายละเอียดได้ทั้งหมดแล้วนะทั้งหน้าเหรียญหลังเหรียญแล้วผมว่า นะครับ บางคนดูจนเห็นเหรียญนี่นะครับรู้แล้วแบบไหนแท้แบบไหนเก๊นะครับจำได้หมดแล้ว นะเพราะเราถ่ายเห็นรายละเอียดทั้งหมด เนี่ยนะครับรอยจิกรอยแต่ง นะรอยลงแท่งเหล็กเห็นไหมเนี่ย นี่ เส้นบนเส้น เนี่ยดูสระอูเนี่ยนะ จะมีเส้นซ้อนอยู่นะการแกะแบบเอามาต่อกันอ่ะ การแกะแบบเส้นต่อเส้นแบบนี้ก็คือแกะเป็นรูปแบบงานมือเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเครื่องนะมันจะวิ่งเป็นเส้นเดียวทั้งหมดเลย สม่ำเสมอกันด้วยนะครับเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ย อันนี้คือมือ นะครับใช้มือล้วนๆ เห็นไหม เนี่ยถ้าไม่มีสีรมดำเนี่ยนะครับเราจะเห็นรอยขูดรอยแต่งด้านข้างเนี่ยนะครับเพียบเลยเนี่ย เส้นเสี้ยนต่างๆเนี่ยเนี้ยเขารมดำเอาไว้นะครับสีรมดำมันบดบังด้วยนะ แล้วเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยนะครับเพื่อนนะ ตัวหนังสือมันจะดูใหญ่กว่าเนื้อทองแดงเปลือยนะครับที่จริงอ่ะมันเท่ากันนั่นแหละ แตกต่างนี้ว่าพอใช้น้ำยาลมดำเคลือบลงไปนะครับ เงาสะท้อนมันดูใหญ่ขึ้น นะครับ นะ ทั้งนั้นที่รายละเอียดเหมือนกันเป๊ะ นะครับรายละเอียดการแกะเหมือนกันเป๊ะ อ่ามาดูตรง ริ้วจีวรสามเส้นเห็นไหมรอยย่นนะครับของขอบริ้วจีวร ตรงนี้ก็แกะนูนคมชัดสวยงามนะใบหู เห็นไหมซ้ายขวา ติดคมชัดสวยงาม สังเกตดูใบหูทางด้านขวาของพระเห็นไหม ที่ข้างใบหูจะมีเส้นเกินอยู่นะครับเนี่ยจะมีเส้นแกะพลาด แล้วด้านในเห็นไหม เส้นเนี่ยจะแตกเป็นติ่งเล็กๆเป็นเส้นทะแยงเล็กๆนะครับ เห็นไหมถ้านับจุดจ่ายตังของเราถ้าเป็นร่องรอยนะครับจะนับเป็นตำหนิกี่จุดแล้วเนี่ย เป็นร้อยนะครับเพื่อนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเน้นกันที่ว่าตรงนั้นตรงนี้นะ มันต้องดูทั้งเหรียญนะครับเนี่ยสเกลมันต้องมีเหมือนกันหมดทั้งเหรียญ เห็นไหมรอยจิกรอยแต่ง การแกะแม่พิมพ์ไม่ได้แกะมาที่ตำหนินะครับอย่างเดียว แล้วบนสังกติตรงนี้นะครับเพื่อนนะฝั่งนี้จะมีเส้นเสี้ยนนะครับรอยขูดนะ ไอเหรียญที่ปั๊มหลังๆนี่เส้นเหล่านี้ตื้นไปเลยนะครับบางเหรียญอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็ได้ นะฮะมีนะครับเหรียญที่ปั๊มท้ายๆหลังๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะพิมพ์จะเพี้ยนเดียวแล้วก็ไปแต่งพิมพ์ใหม่ นะ เนี่ยเส้น รอยขูดตรงเนี้ย บนสังกติเนี่ยนะครับ ถ้าเหรียญที่ชัดๆเหมือนตัวอย่างเนี่ยจะเห็น เห็นไหมจะเห็นติดบางๆนะครับแล้วก็มีเส้นรอยขูดด้านล่าง นะ แต่พอไปในบล็อกสองบล็อกสาม ตรงนี้หายหมดแล้ว นะครับสเกลตรงนี้หายหมดไม่มีแล้ว นะครับ เนื่องจากแม่พิมพ์ปั๊มไปเรื่อยเกิดสึกนะครับสึกแน่นอน เนี่ยสังเกตดูเส้นขอบล่างเห็นไหมจะมีเส้นเกินด้วยตรงนี้ นะเน้นตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่พื้นเหรียญเนี่ยนะถอดยากมากนะครับสเกลรอยขูดตรงพื้นเหรียญเนี่ย งานปลอมถอดไม่ได้นะ มาดูด้านหลัง หูเหรียญ เห็นไหมเจาะเข้ากึ่งกลางพอดีเลย เหรียญเนี่ยนะครับเมื่อทั้งสามบล็อกเนี่ยนะครับบล็อกยันด้านหลังเป็น บล็อกพิมพ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับนะ เหมือนกับว่าตัวปั๊มด้านหลังเนี่ยนะ มันไม่ค่อยสึกเท่าไหร่ เนี่ยผมเทียบกันทั้งสามบล็อกแม่พิมพ์แล้วนะ ด้านหลังเนี่ยจะไม่เพี้ยนไปมากเท่าไหร่เลย จะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ นะเนี่ยเส้นยันด้านบนเนี่ยเส้นเป็นขอบเนี่ยนะครับก็วิ่งเป็นสันเหมือนกันหมดเลย แม้แต่นี่เห็นไหมเส้นเกินที่ตรงตรงเนี้ยตรงหาง ตัวยันเห็นไหมก็มีในตำแหน่งเดียวกัน อ่าเส้นซ้อน นะครับ บนเส้นกลมรูปไข่รอบยันด้านหลังเนี่ยนะ หนึ่งสองสามมีเหมือนกันหมดเลย นะครับมีเหมือนกันทุกจุด แล้วก็โลหะก็ตัวเดียวกัน ยกตัวอย่างก็เหมือนเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรเห็นไหม ด้านหน้ามีทั้งบล็อกหนึ่งบล็อกสองแต่พอเป็นบล็อกยันด้านหลัง เป็นบล็อกยันตัวเดียวกัน นะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงทองแดงรมดำนิกเกิลบรอนซ์เงินเหมือนกันหมด เขาก็ปั๊มและผลิตในปีเดียวกันพร้อมกันนะครับ เนี่ยดูตัวยันเห็นไหมคมชัดนะครับเพื่อนนะ นี่คือเหรียญแท้จริงๆนะครับที่น่าเก็บสะสมนะ และเป็นเหรียญแท้ที่ย่อมมีพุทธคุณนะครับเต็มร้อย เพราะการผลิตมาอย่างถูกต้องนะครับ นี่แหละคือเหรียญแท้ที่ออกจากวัดจริงๆนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะ ปัจจุบันจะเช่าหานะครับเพื่อนในฟงในเฟซอะไรต่างๆนะครับระวังเหรียญฉีกกับเหรียญฟอสปาร์คให้ดีนะ บางทีท่านดูแต่ในภาพเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้เห็นองค์จริงเนี่ย นะมันดูยากนะครับ เหรียญละพันพันห้าสองพันถ้าเจอเหรียญปลอมก็สิบเหรียญนะครับ มันก็หลายเป็นหมื่นอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะเช่าก็ได้เห็นเหรียญนะเนี่ย ให้เขาถ่ายเพื่อนได้เห็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้หน่อยเนี่ยนะเนี่ยเหมือนที่ผมถ่ายเนี่ย นะครับ มันจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดนะไปทีละจุดเห็นไหมเราจะเห็นหนึ่งรูปแบบงานพิมพ์ นะครับ ถ้าจะเช่าเป็นล้าน ก็ พาไปตรวจเซมหน่อยนะครับไปวิเคราะห์โลหะธาตุเลย นะ ชัวร์ที่สุด นะครับ เช่าเหรียญเป็นล้านเนี่ยมีเงินเป็นล้านเนี่ยนะครับไปตรวจเซมแค่สองสามหมื่นเนี่ยนะ ผมว่ามันคุ้มกว่าและเก็บได้ตลอดชีพนะ นะครับใบรับรองที่เป็นมาตรฐานเนี่ย เนี่ยต้องมีรายละเอียดแบบเนี้ยนะครับเห็นแบบเนี้ยนะ เช่าได้เลย ท่านอาจจะไปเจอในราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็แล้วแต่หลักแสนก็แล้วแต่นะแต่ให้เรารู้ไว้ว่าพระที่เราส่องพระที่เราพิจารณาเนี่ยนะครับมันเป็นของแท้ นะ นี่คือใจหลักสำคัญ นะครับเป็นล้านก็จริงแต่ปลอมนะฮะหลักร้อยก็จริงแต่แท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าร้อยหรือล้านนะครับเพื่อน นะมันต้องเป็นของแท้ก่อน นะครับเราถึงจะ บูชารัตนาได้อย่างมั่นใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับเหรียญพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำนะครับปีสองห้าศูนย์สามอีกหนึ่งเหรียญนะครับจาก เอฟ ซี ทางบ้านนะ สนใจก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับแล้วก็ทักมาที่ช่องทางไลน์ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ